พี่ฟี่กับน้องเบคค่ะขอกล้องนี้นะ ลูก เบคครับ
โทษครับ
ครับผม
กล้องนี้นะ ครับรูปนะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีแล้วนะคะเบื้องต้นขออนุญาตนักแสดงทุกคนค่ะขยับเก้าอี้ตัวเองลงไปอีกนิดนึงได้ไหมคะ ขยับเก้าอี้ลงไปอีกนิดนึงถอยเก้าอี้ขยับ หนึ่ง step ใช่จะได้หลบแดดกันนิดนึงโอเคขอบคุณมากค่ะ ค่ะพอโอเคค่ะได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีกันแล้วนะคะได้เริ่มแล้ว
จะเริ่มแล้ว เดี๋ยวต้องมูฟกัน
ขอนอบน้อมคุณพระพุทธสุดเลิศประเสริฐลำขอนอบน้อมคุณพระธรรมที่สักการะ ที่อยู่ณเบื้องหน้า ของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันมีองค์พระศรีคเนศ มหาเทพผู้เป็นใหญ่ แห่งศิลปะ โอกาสนี้จะได้ขอเรียนเชิญ และท่านที่ได้รับธูปให้นำธูปมาปักที่เครื่องบวงสรวง โดยเฉพาะที่เครื่องผลหมากรากไม้สิ้นทั้งหลายทั้งปวงขอเรียนเชิญทุกท่านที่ได้รับธูปครับ
พี่หมูเดี๋ยวผมจะตามดาราไปปักธูป คนละคนไหมเอาไหม เราจะเคลียร์สื่อให้อะ
โองการพินทุนาถังโอปันนังพระมาสปตินามาทิคเปโสอาคโตปัญญมโตมังทิสวานโมพุทธายวันทนังสีโรเมพุทธเทวันจานราเตพรหมเทวตาทเยนรายกันเจวะทเวหัตเถ เทพรเมสุราปาเทพิจโรกันเจวะสัพพกรรมาประสิทธิเมตรีนิสิงเหสตนาเคปัญญพิสนุกันเจวะจตุเทวา ช่อวัชระราชาจะอินทานเมวจาเอกยขานวะเทวาปัญจพรหมาสหปฏิทเวราชาอัฏฐอรหันตาปัญจพุทธานามามิหังอิมังสัจวาจังอธิฐานมิทุติยัมปีมังสัจวาจังอธิฐานมิตติยัมปีอิมังสัจวาจังอธิฐานมิพุทธังปัสสะสิงหานาถังวาจังประสิทธิธรรมังปัสสะสิงหานาถังวาจังปฏิทิสังฆังปัสสะสิงหานาถังวาจังปฏิทิอิมังโอทาโอทังอธิฐานมิทุติยัมปีอิมังโอทาโอทังอธิฐานมิตติยัมปีอิมังโอทาโอทังอธิฐานมิ พุทธังราธนานังธรรมังราธนานังสังฆังราธนานังอิติปิโสภความีข้าพเจ้าขอนมัสการกราบไหว้พระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระบิดาคุณังพระมารดาคุณังพระอาจารย์ยังข้าพเจ้าขอนมัสการกราบไหว้พระศรีสันเพชรเสด็จอยู่เหนือเกล้าเกศาขออัญเชิญพระอิศวรเสด็จมาอยู่เป็นตาซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เป็นตาขวาขอเชิญนางประคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญประการมาเป็นหัวใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใด ผู้ใดภายในอย่าได้ติฉินนินทาอย่าได้ประมาท สาธุกา สานการบัดนี้ข้าพระเจ้าเต โอมาจยันโตเทวาชรธารวิสเมยาคา พัน ตัง กิมหะคุณเบกีรีเบกา แพทริเซียมสองคุณเฟรนทอพัน ทวีมาและผู้ที่อยู่ในมณฑลพิธี ขออัญชุลีน้อมนำไตรทวานมัสการยุคนผาดบรมนาถพุทธวงศ์พระ ราชสงฆ์ สาพระปัจเจกพุทธเจ้าและเรามหาเทพสันนิบาตทุกพระองค์ พระสยมภูวนาถา พระศิวมาเทวี พระจักรีพระรัศมีมหาสารพรหมานมเหสักตวามีพระสุรัสวดีชายาพระอินทราธิพเนตรทางประเทศและประการเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์พระพงศ์พระภัยพระพายพระพิฆนายเทเวศพระพิฆเนศเทวา พระแม่คงคาเทวีพระ ธรณีทรงคุณพระพิรุณและพระอัคนี นางมณีเมขลามหาสมุทรกรุธา ยาคากุมพันคันธพนาคีนมุนินนักศิษย์วิทยาธร พระจรจำราชรัศมีรุ่งเรืองเสือเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองมหานามพระสยามเทวาธิราชพระคลังมหาสมบัติพระชัยมงคลฤทธิไกร เทพไทยในแสนโคจกวาลจงเล็งญาณที่ประสูติจากสุธาตุโดยอากาศวิธี มาสู่แทนพิธีมณฑล ยังสากลมนุษยโลกรับบริโภคเครื่องสังเวยบูชา ในการบัดนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าได้จัดเครื่องสักการะ พีกรรม เพื่อน้อมนำสาพระพรมงคล ขอให้สำฤทธิ์ประสิทธิผลเนื่องในวาระมงคล พิธีบวงสรวงขอพระพรในการเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องURANUS2324โดยบริษัทเวลเคิร์ฟสตูดิโอ นาการบัดนี้จงประสิทธิสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคลการสมบูรณ์ตามความปรารถนาในชอบกิจใดรังสฤษไว้จงประสิทธิโสทิ เทิน วันทิตวาจาริยปาทังเมสการิยสัมพินทยายังสพโทสังวินาศสันติสิรินาโค ปทวิยังบริภารโตสุขสัมปติสัพพทาปริมติสังทตระโถจมหาราชาตปริวาราเตเปตุมเหอโนราคันโตอโรคเยนะสุเขเนจาคเนยสมิงทิสาภาเคภูตาเตปิตุมเหอโนราคันโตอโรคเยนะสุเขเนจาทักขิณสมิงวิรุณหโกจมหาราชาสปริวาราเตปิตุมเหอโนราคันโตอโรคเยนะสุเขเนจารติสมิงทิสาภาเค มหาเทวาเตปิตุมเหอโนสการะ ที่อยู่ณเบื้องหน้า ของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันมีองค์พระศรีคเนศมหาเทพผู้เป็นใหญ่ แห่งศิลปะ โรคเยนะสุเขเนโอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธรรมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิอุปริมาสมิติสาภาเกจตาโรเทวามหาเทวาจันโทจา สุริโยจะอินโทจาพมโนจะเสยทิทังทิโตจาตุราโคจะเทวเสโทจะเทวตาสังฆคารวตาเอหิสมาคันตวาอาคัจฉันตุปริปุญชันตุทิโตจาสุราโคจะเทวเสโทจะเทวปุญญโกจาจรังวาทิตังวาติถังวานิสินนังวาสยานังวา รัตนิวาทิวังวาสราตังราคันโตมหาเทวาติ โอมนมัสสาธิประติงข้าแต่พระศรีตีพิษพิสิทธิสุทรตนางสาธิคุณอดุลยเทพมหิติมเหสวราธิบดีบรมปรเมศโสรสา วสริดำรงศักดิ์และเอกอัครวชิรหัตถ์วัชรินทร์ปิ่นสุทัศน์ ทิพยเทวราชและอมรนิวาสทรงรักษาสัพพทาพิธีเลิกในภูมิโลกนี้กรในการบัดนี้ข้าพระเจ้าจะกระทำรีกรรมบูชายาพิธีตามคติประเพณีบรรพวิสัยจารีตโบราณพระเดชานุภาพอภินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิกิจในพิธีโดยอิสรานุภาพจะขอพรท้าวสหัสนัยเทวราชบรมราชอิสรโกษาขอพรพระอิศวรมเหสุรีศรีบรมอิสนาธิปไตยไกรราชขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาลาธิปรวสิทธิ์ขอพรเทพอันเรืองฤทธิ์สถิตที่พยสถานทั่วอมรขันธ์สพนจักรวาลภูมิภพไกรวันสภเกาะระเมาะฝั่งอรัญญรุขาระดาวารีสิงขอนยนตราดำเนินหนหาสถานพิมานมาศอมรทิพยเทวะสำนักขอพรเทพตุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์สัพพเดชา ทรงเทวกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบำรุงรักษาคุณบอสคีตวัฒน์ชินโคตรคุณเจมส์ธนดลนวลโซนภาพยนตร์เรื่องURANUS2324ที่จะได้ถ่ายทำขึ้นในนามบริษัทเวลเคิร์ฟสตูดิโอจำกัดและดารานักแสดงคุณฟรีนสโรชาจันกิมฮะคุณเบกกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองคุณเฟรนทอฝันทวีมาและนักแสดงคณะถ่ายทำเจ้าหน้าที่ทุกท่านจงได้รับประสบความสำเร็จมีแต่ชัย โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเม เทวานัง สการะ วันทนัง สูปา พยัญชนะ สัมปันนัง สารีนังโภชนานัง อุทธกังวรัง อิทัง ปุชุปกรณัง ปฏิคันหาโต สาธุกังเตปิตัง พรหมานัง อินทริยังเทวตานัง ภูมิเทวา พฤกษาเทวตา ภาลีชัยยะ มังคลา อาคันตุกา เทวตา มุนิวะ รวัจนัง ครูอาจาริยัง อาจาริยะเทวา ปิตามาตา อนุรักขันตุ อโรคเยนะสุเขนะจา ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องสักการะเครื่องบวงสรวงทั้งปวงนี้น้อมบูชา พรหมเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดถึงพระภูมิเจ้าที่พระธรณีเจ้าทางเทพาอารักษ์อันปกปักรักษา อยู่ณสถานที่แห่งนี้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกป้องคุ้มครองประจำตัว ประจำครอบครัว ของข้าพเจ้าทั้งหลายบัดนี้ขออัญเชิญเสด็จมารับเครื่องเทวตาปรี เครื่องสักการะเครื่องบวงสรวงทั้งปวงนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสำเร็จในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องURANUS2324ของข้าพเจ้าทั้งหลายให้พระเตเชนะธรรมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทรเตเชนะพรหมเตเชนะเทวเตเชนะเทวาตปติอาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนโทคติโยตปติชายีตปติพรามโนอัทสปมโหรตังพุทโธตปติเตชะสาเอเตนะสัจวเชนะสวัติโหตุสัพพทาสิทธิกิจจังกิจานุกิจใดที่ตั้งใจก่อสร้างจงเสร็จสมอย่าค้างข้องขัดแรมนานเลยนาสิทธิกรรมังการใดตั้งพดุงบำรุงจงอย่าช้าอย่าเลิศอย่าโรยราสิทธิได้พันธนาสิทธิการิยตถาคโตพสันเพชรประเดชมารมอดแล้วฉันใดปลอดภัยแพ้วขาดแก้วพ้นภัยผ่านจนดนาสิทธิเตโชชโยนิจังเดชอำนาจทางของอริปองอ่อนราวมีชัยชนะทุดาวนิราชร่างไพรีและนาสัพพสิทธิภวันตูขอสัพพพรจงประสิทธิแด่ภาพยนตร์เรื่องURANUS2324โดยคุณบอสคีตวัฒน์ชินโคตรคุณเจมส์ธนดลนวลสุดบริษัทเวลเคิร์ฟสตูดิโอคุณฟรีนโสชาจันกิมฮะคุณเบกกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองคุณเฟนทอฝันทวีมาและทุกท่านที่อยู่ณสถานที่นี้ให้ได้รับความสำเร็จสมความปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ โปรยสูงๆนะครับชัยโยพร้อมกันดังๆนะครับ โปรยสูงๆเลยโปรยเลยครับ ใช่ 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 ขอความสำเร็จจงบังเกิดมีในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องURANUS 24โดยคุณบอสคีตวัฒน์ชินโคตร CEO นะครับแล้วก็ผู้กำกับภาพยนตร์คุณเจมส์ธนดลนวลสุดนะครับบริษัทเวลเคิร์ฟสตูดิโอนะครับขอท่านดารานักแสดงทุกท่านนะครับจงได้รับประพรชัยและแฟนคลับทุกท่านนะให้ได้รับประพรชัยด้วยกันทุกๆคนนะครับ สาธุ
พี่เจมส์เสียงดังๆนะ
Speed ซี speed นะเดี๋ยวพี่เจมส์สั่ง action action นะ
ประสิทธิ ตังเทวาประสิทธิลาภาประสิทธิเมประสิทธิเต พุทโธสวัสดีมีชัยธัมโมสวัสดีมีชัยสังโฆสวัสดีมีชัยขอภาพยนตร์เรื่องURANUS2324จงประสบความสำเร็จทุกประการเถิด ดำเนินการได้ครับ
พี่เรามีคนเรียกปะจะมีใครเรียกไหมบอกกล้องอ่ะ
ถือคนละอัน อย่าตีเล่นนะจ๊ะ
พร้อมครับ
Record ด้วยนะพี่
กล้อง speed
ภาพยนตร์URANUS2324คิวหนึ่ง take หนึ่งเปิดกล้อง
กล้อง and action
นี่ผมไม่หมดเลยพี่24แล้วเนี่ย
ขอโทษนะครับ
ก็เราเอานี่ได้
ครับขอเข้าเวลเคิร์ฟก่อนนะครับตอนนี้ครับ
หมุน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  มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
โอเคครับผมพร้อมครับ1 2นะครับ1 2 3อีกรูปนะครับ1 2 3 เรียบร้อยไหมพี่ เดี๋ยวนะครับ
กล้องไม่ได้ถ่าย กล้องงานยังไม่ได้ถ่าย
ขอกล้อง well curve ก่อนนะครับกล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสาม รูปนะครับหนึ่งสองสาม รูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ขอกล้องนี้วิดีโอนะครับ
เดี๋ยวรอ โอเคมาวิดีโอก
ล้องวิดีโอ well curve นะครับ หนึ่งสองสามโอเค
ภาพนิ่งอีกทีนะครับภาพนิ่งงานนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสองสาม
ขอกล้องเมเจอร์นะครับ กล้องเมเจอร์นะครับ กล้องเมเจอร์นะครับ 1 2 3ครับรูปนะครับ
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝั่งนี้ค่ะ
ครับตรงนี้นะครับผมหนึ่งสองสาม ครับก่อนนะครับผมหนึ่งสองสามรูปครับหนึ่งสองสาม ตรงนี้ด้วยครับตรงนี้นะครับหนึ่งสองสาม รูปนะครับหนึ่งสองสาม รูปนะครับหนึ่งสองขอชี้มาที่เสด็จหน่อยโอเคครับหนึ่งสองสามรูปนะครับหนึ่งสอง
โอเคเดี๋ยวขอทีมผู้บริหารกับผู้กำกับเข้าช่องเลยค่ะ
ขออนุญาตตรงนี้ก่อนนะครับ หนึ่งสอง ทีนะครับ ครับนะครับหนึ่งสองสาม ตรงนี้ด้วยครับต่อนะครับ หนึ่งสองสามรูปนะครับหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ทีมงานค่ะ ต่อไปเชิญทีมงานค่ะ
ทีมงานนักแสดงครับ
เนี่ยคนอันนี้ได้
เต็มนี้ก่อนค่ะ
ได้
ขออนุญาตตรงนี้นะครับครับผมหนึ่ง หนึ่งสองสาม ครั้งก่อนนะครับ ครับผมหนึ่งสองสาม กล้องต่อไปด้วยครับ
ตอนนี้นะครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม รูปนะครับหนึ่งสองสาม ตรงนี้อีกทีนะครับขอโทษนะครับครับผมหนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสองสาม ซ้ายต่อนะครับผม
ขอกล้องฝั่งซ้ายค่ะ
รู้ไหมครับ ครับผม
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อลงสัมภาษณ์หน้า backdrop ได้เลยนะคะ
ขอทีมงานหน่อย ทีมงานถ่ายรูปไหมครับ